เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามและกดใจของเพจ Facebook กันเนาะขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยแล้วได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมพอเรากดเข้ามาที่ Google แล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH แบบนี้เนาะ แล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็ได้เจอเว็บไซต์นี้ก็ให้เราจะกดเข้าไปกันได้ผมกับในเว็บไซต์เนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็ได้มีเราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วนะครับผมในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีเราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้ไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานก็เราได้ไปกดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมเรากดกันไปเนาะ กดกันไปได้เลย แล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะอยู่ตรงนี้นะผมเราได้กดกลับมาได้ผมเป็นหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เนาะแล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมีบทปุ่มบริการให้เราได้เลือกกันได้แบบนี้เลยแล้วผมหลังจากที่เราลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกมาเนาะหน้าต่างแรกเว็บไซต์เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วผมเราก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้ด้วยนะผมในตรงนี้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เพื่อจะมาทำการเราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเหมือนกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเนาะแล้วเขาก็ได้มีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมเป็น6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะจะมีทั้งช่องทางสแกน QR Code ทั้งอั่งเปา Wallet ทั้งโอนเงินแบบ Net Slip Cryptocurrency True Money Wallet และ Perfect Money อะไรแบบนี้ผมเราก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เลยเนาะก็ตั้ง6ช่องทางแบบนี้เลยนะผมใครสะดวกช่องทางไหนก็เลือกไปได้เลย หรือว่าใครที่เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็ได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยแล้วผมเรากดกลับมากันเนาะ แล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่บริการที่ต้องการจะทำการกันเนาะเราก็เลือกไปก่อนเลยผมเป็นฟอร์ม Facebook แล้วก็เลือกบริการเลือกบริการนะครับผมก็มีเป็นแบบนี้เราก็เลือกกันเลยเนาะเมื่อกี้เป็นการเพิ่มคนกดใจกดติดตามเพจ Facebook ก็อยู่ตรงนี้เลยเราก็กดกันไป แล้วพอเลือกกันไปได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมบริการก็มีเป็นแบบนี้ให้กับเราได้เลือกเราก็เลือกไปได้เนาะผมจะเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับผม15 บาทเองเนาะผมเห็นเนาะอันนี้เลย แล้วพอเลือกไปได้แบบนี้แล้วผมคราวนี้เรากดกลับมาผมที่เพจ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะครับผม แล้วพอเราเลือกมาได้แบบนี้แล้วคราวนี้ก็ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่จำนวนที่เราจะเพิ่มไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้แล้วกดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะผมเรากดสั่งซื้อกันไปเนาะ แล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมว่าได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วเนาะ ก็แบบนี้นะผมก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูออเดอร์ว่าออเดอร์เป็นยังไงนะผมหลังจากการสั่งซื้อเนาะก็เลยได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่เขาว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการซื้อก็ได้มีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรให้กับเราสามารถที่จะดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการเป็นสักครู่นี้ทางเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกต่อมานะครับผมว่าเราดำเนินการเนาะแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องใจร้อนอะไรยังไงเลยเนาะก็ตามแบบนี้ไปได้เลยหรือว่าใครนะผมในหน้าที่นี้ที่ใช้งานไปแล้วนะผมในระหว่างนี้แล้วเราออเดอร์กันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมในเว็บไซต์นี้นะผมหรือว่าจะทำการอะไรเป็นการเพิ่มเติมเนาะก็ให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เขาบริการเนาะ พอได้กดเข้ามาอะไรที่บริการในหน้าต่างบริการก็ได้มีเป็นแบบนี้เลยนะครับผมกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วมาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่ะแล้วผมหากว่าใครที่สนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะทำการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วก็มาทำการดูหรือว่าทำการกันได้ผมในหน้าต่างของตรงนี้เลยเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมในหน้าต่างของตรงนี้เนาะตามนี้เลย อ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังดูหมวดหมู่กันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่ในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะครับผมในนี้เนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหานะผมก็ให้กดกลับมาได้นะผมที่หน้าต่างของเว็บไซต์เนาะหน้าต่างแรกเลยนะครับผม พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์คราวนี้ก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมเราได้กดเข้ามากันได้ผมที่คำว่าติดต่อแอดมินเนาะพอกดเข้ามาแล้วในติดต่อแอดมินนะผมก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหาให้กับเราได้ผมขึ้นมา2ช่องทางแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกการแจ้งไปได้ผม2ช่องทางนี้เนาะจะมีทั้งช่องทางติดต่อช่วยเหลือนะผมแล้วก็จะมีทั้งช่องทางไลน์นะผมเราก็สามารถที่จะแจ้งปัญหาได้ผมเลือก2ช่องทางนี้เนาะใครเกิดปัญหาอะไรยังไงแล้วอยากจะเลือกช่องทางไหนในการแจ้งเราก็เลือกไปได้เลยทั้งตัวช่วยเหลือช่องทางไลน์เนาะก็ตามนี้กันไปเลย หรือว่าใครที่ใช้งานไปแล้วได้ผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดูเนาะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมไม่กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้เนาะเพียงแค่กดคลิกเข้ามาแล้วผมที่การแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแค่นี้นะผมให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เราที่เราส่งไปผมแล้วเท่านี้ก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ ก็ตามนี้กันไปเลยนะผมสำหรับใครอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ตามนี้กันได้เลยหรือว่าใครที่ได้ใช้งานไปแล้วแล้วใช้งานในมือถือนะผมสำหรับใครที่ใช้งานตามผมอยู่แล้วทำการในมือถือเนาะในส่วนตอนนี้นะผมเว็บไซต์ผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยแล้วผมจะแนะนำเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือนะผมแล้วอยากจะใช้งานกันได้แบบง่ายๆแล้วอาจจะต้องใช้งานบ่อยๆนะผมก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งผมเป็นเวอร์ชันแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์ KMM นะผมไปไว้ในมือถือเพื่อให้ได้ใช้งานกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานบ่อยๆหรือว่าต้องใช้งานอะไรกันแบบเยอะๆนะผมก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งกันได้ครับผม เผื่อใครที่ใช้งานในมือถือแล้วต้องพิมพ์ค้นหานะผมอาจจะยุ่งยากหน่อยก็ให้มาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันกันได้เลยเนาะ ก็ตามนี้กันได้เลยนะผมตามแบบนี้กันไปเนาะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาอะไรนะผมเผื่อผมพูดอะไรผิดพลาดกันไปด้วยเนาะก็ลองกลับมาดูที่ยอดกลุ่มของ Facebook เรากันดีกว่าผมว่าเป็นไงบ้างเนาะไม่ใช่กลุ่มของเพจ Facebook เรากันดีกว่าเนาะผมเป็นไงบ้างเนาะ ดูแล้วผมลองรีหน้าจอดูเนาะการกดใจและกดติดตามนะผม ยอดยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปได้ผมเดี๋ยวให้เรารอกันไปก่อนสักครู่เลยเนาะนะผมเมื่อกี้ผมจะเห็นแล้วเนาะว่าเขาจะมีเวลาเฉลี่ยบอกเราอยู่แล้วนะผมในการทำการออเดอร์อะไรต่างๆเนาะหากว่าสั่งซื้อไปแล้วสนอะไรไงเราก็ดูออเดอร์กันก่อนได้เลยว่าผมเขาจะมีเวลาเฉลี่ยบอกเราเนาะแต่อย่างผมก็ต้องรอเหมือนกันเดี๋ยวผมจะรอไปก่อนแล้วผมจะเพิ่มไม่เสียเวลาของคนดูเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยกันแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมแล้วกลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดสมาชิกไม่ใช่ผมยอดการกดใจและกดติดตามของเพจ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันไปที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้แล้วครับผมก็รอไปสักพักรอไปได้นานเลยแล้วผมแล้วก็ยอดก็ขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้แล้วเนาะ แล้วก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ด้วยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครที่สนใจแต่เข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะไปลิงก์เว็บไซต์มาให้นะผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์แล้วมาทำการตามผมกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่เข้ามาทำการกันแล้วหรือเข้ามาทำตามกันแล้วแล้วเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกเนาะแล้วใช้งานอะไรกันไปแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมในเว็บไซต์ก็มีให้แจ้งปัญหากับแอดมินได้นะผมตามที่ผมสอนกันไปเนาะหากว่าเกิดปัญหาอะไรยังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้เลยนะผมในเว็บไซต์เนาะก็ให้ไปแจ้งกันได้เลย อ่ะและในส่วนของวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยนะผมในการใช้งานของเว็บไซต์เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ต้องฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะหรือถ้าดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าผิดพลาดอะไรหรือว่าให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมได้รับชมเนาะก็เป็นว่าก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ